Good morning, how are you?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine. What day is today?
Today is Wednesday.
Good, good, good.
Today is Wednesday.
Again, what day is today?
Today is Wednesday.
Wednesday. วันนี้วันอะไรคะ Wednesday
วันพุธ
อ่าวันพุธใส่เสื้อ
หนูพูดก่อน
ใส่เสื้อเขาเรียกว่าเสื้ออะไร
พละ
เสื้อพละวันพุธอ่ะโรงเรียนของเราน่าอยู่
พละ พละ
คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน อ่ะ
เจ็บ
อ่าเด็กๆรู้จักสีอะไรบ้างคะ
สีม่วงสีเขียวสี
อ่ะเดี๋ยวจะถาม
ส้ม ม่วงสีฟ้าสี
ทีละคน เดี๋ยวจะถามทีละคน พี่ข้าวหอมรู้จักสีอะไรบ้างคะ
สีขาว
สีขาวได้ห้ามซ้ำเพื่อนนะ สีอะไรคะ
ชมพู
ชมพู
สีแดง
สีแดง
สีส้ม
สีส้ม
สีเขียว
อีกมาทางนี้สีเขียวได้สีอะไร สีอะไร
สีเหลือง
เหลืองซ้ำเพื่อนไหม ซ้ำใคร มีซ้ำไหม
ซ้ำในในเฟซ
ไอเฟรมเมื่อกี้บอกสีอะไร
สีส้ม
สีส้มยังไม่ซ้ำอ่ะ สีอะไรต่อ
สีสีดำ
สีดำได้
สีฟ้า
สีฟ้าซ้ำไหมไม่ซ้ำสีอะไร
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน อ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน หนึ่งวันอาทิตย์สีแดง
สอง
สองวันจันทร์สีเหลือง
สาม
สามวันอังคารสีชมพู
สี่
สี่วันพุธสีเขียว ห้าวันพฤหัสบดีสีแสด
หก
หกวันศุกร์สีฟ้า เจ็ดวันเสาร์สีม่วง Again please อีกรอบหนึ่ง สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน หนึ่งวันอาทิตย์สีแดง
สอง
สองวันจันทร์ สีเหลือง สามวันอังคารสีชมพู สี่วันพุธสีเขียว ห้าวันพฤหัสบดีสีแสด หกวันศุกร์สีฟ้า เจ็ดวันเสาร์สีม่วง อ่ะ มีทั้งหมดเจ็ดวันเจ็ดสี
เอ้าแล้ววันอาทิตย์ล่ะ
วันอาทิตย์ก็ วันอาทิตย์ก็พูดไปแล้วไงลูก วันอาทิตย์ก็สีแดงไงคะ
ใช่วันเสาร์ก็สีม่วงไง
สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันหนึ่งวันอาทิตย์สีแดงสีแรกเลยนะคะ
นี่ไง
หนึ่งวันที่สีแดงไง อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปฝึก
หนูก็เห็นเขาจะที่บ้านหนูก็เห็นใน
อ่ะไปฝึกพูด อ่ะ เดี๋ยวเราดู เอ่อ คลิปเรื่องสีอีกรอบหนึ่งอ่ะนั่งให้เรียบร้อยกอดอก
โอ้ยโอ้ย
ดูคลิปอีกรอบหนึ่ง
เมื่อไหร่จะ
อ่ะใจเย็นๆใจเย็นๆ
เมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะ
อ่า
โอ้ย
จุดสีกระจัดกระจาย
อ่าดูให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
คุณยายแก้วใจดี
นั่งให้เรียบร้อย
นำจุดสีต่างๆมากมายออกมาจากตะกร้าเก่าๆ จุดสีเปื้อนฝุ่นไม่สดใส คุณยายแก้วจึงนำจุดสีไปซัก จุดสีจะได้สะอาดนะจ๊ะ คุณยายแก้วบอกกับจุดสี
นั่งให้เรียบร้อยค่ะ
จ้ายายจ๋า จุดสีสบายจริง จุดสีตอบ คุณยายแก้วนำจุดสีไปตากที่กิ่งต้นไม้ กิ่งนั้น กิ่งนี้ จนจุดสีแขวนอยู่เต็มพุ่มไม้ใหญ่ ทันใดนั้น ลมพัดแรงมาก จนจุดสีปลิวกระจัดกระจายไปทั่ว คุณยายแก้วตกใจมาก วิ่งไล่ตะครุบจุดสี โอ้ จุดสี จุดสี ลมเอ๋ย อย่าพัดแรง ลมเอ๋ย อย่าพัดพาจุดสีไป คุณยายแก้วร้องขอลม แต่ลมก็พัดพาจุดสีหายไปหมด คุณยายแก้วจึงออกเดินทางตามหาจุดสี ส่งเสียงร้องเรียกหาจุดสีว่า จุดสี จุดสีอยู่ที่ไหน อยู่ใกล้ๆ หรืออยู่ไกลๆ อยู่ใต้ดิน หรือบนกิ่งไม้ ธารน้ำใส หรือยอดภูผา จุดสี จุดสี อยู่ที่ไหน ยายห่วงใย จึงเที่ยวตามหา หากจุดสีรู้ว่ายายมา ให้ร้องว่า จุดสีอยู่ที่นี่ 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 ยายแก้วจ๋า เสียงจุดสีมาจากทางนั้น มาจากทางนี้ ยายแก้วเดินตามเสียงจุดสีไปทางนั้น ไปทางนี้
ไม่
นั่นไง จุดสีอยู่ที่นี่ จุดสีอยู่ที่นี่ จุดสีอยู่ที่นี่
ไงสีม่วงสีส้ม
จุดสีอยู่ที่นี่ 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 จุดสีอยู่ที่นี่
พ่อเธอไม่ต้องพูดดังก็ได้
คุณยายแก้วใจดี จึงให้จุดสี อยู่ที่ตรงนั้นตลอดไป
ตลอดไป ตลอดไปตลอดไปตลอดไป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 
อ่านั่ง
ครูขาจบแล้ว สนุกจังเลยสนุกจังเลยทำไมจุดไวจังจุดสีเหรอครูเรื่องจุดสีเหรอ
จุดสีค่ะ
สีแดงโอ้ยสีส้มเนี่ยอะไรนะ
เบ็ด
แล้วเธอ
อ่าเรื่องจุดสี
จุดสีโดนลมพัดผ่าทำได้ยัง
เดี๋ยวครูจะ อ่าวิธีการทำนั่งที่เดิมผมจะนั่งไปเลย
แล้วจุดสี
อ่า นั่งที่เดิมนะคะนั่งที่เดิมนั่งที่เดิมค่ะกอดอกไว้ค่ะ
ไม่เจอไม่
วิธีการทดลอง
จับไล่
อ่าเดี๋ยวเราดูอีกรอบหนึ่งจะได้เข้าใจ ฝั่งที่กระดาษที่เราจะใช้ มันเป็น เดี๋ยวจะให้จับดู เอากระดาษขาวๆไปจับ
อยากจะ จับทีละคนเหรอ
ใช่ กระดาษมันมีอยู่สองด้านเขาเรียกว่ากระดาษร้อยปอนด์
เก็บเก็บ
อันนี้มัน
กระดาษร้อยปอนด์มัน
มันรู้สึก
มันเหม็นจุด
หยาบหยาบ
จ้ะ
แต่ด้านนี้มันลื่น เราจะเอาด้านหยาบ อ่ะ ลองส่งให้เพื่อน เดี๋ยวผู้หญิงเอาอันใหม่
อยากลองจับ
ส่งให้เพื่อน เราจะใช้ด้านหยาบหยาบ
เรียก
อันนี้เขาเรียกว่ากระดาษร้อยปอนด์
อันนี้มันเรียบบอกว่านี่มันค่ะ
อ่าด้านเรียบเราจะไม่ใช้ เราจะใช้ด้านหยาบหยาบ
มันขรุขระมาก
อ่า มันจะทำศิลปะสวยๆ เอารูปลองรูปดู
คิวคิว
ส่งไป
คิวคิว
มือหน่อย ส่งไปเพื่อนจับก่อน
ให้ลูกก่อนลูกก่อนเออแล้วเดี๋ยวมันก็
รูปรูปก่อน รูปก่อน รูปดู
ลูกอีกด้านหนึ่ง
อ่า
อุ้ย
อ่า ลองส่งให้เพื่อน ส่งต่อให้เพื่อนเลย
ให้เพื่อนอ้าวยังไม่ได้รูปเลย
อ่า รูปก่อน รูปก่อน
อะไรแล้วส่งให้ลูกลูกอ่ะอาจจะไม่รูปก็รูปไปสิบอกให้รูปไง
อ่า มานี่ อ่า รูปเสร็จแล้วส่งมาให้ครู
นุ่มมาก
เดี๋ยวดูวิธีการดีๆ เดี๋ยวเวลาไปทำจะได้ทำได้
เออไม่
เราดูให้ชัดเจน
โอ้ยว่าสีเขียว
อ่ะ อ่า สี กูจะลองสีแดงกับสีน้ำเงินเด็กๆ
โอ้
ลองทายอีกครั้งหนึ่ง ห้ามบอกกัน คิดเอง สีแดงผสมสีน้ำเงินนะ
สี
ครูจะไม่บอกว่ากลายเป็นสีอะไร อ่ะลองคิดในใจ อ่ะ สีแดงกับสีน้ำเงินผสมกันจะได้สีอะไร ลองตอบมาสิ
สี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 ฟ้า
สีฟ้า
ส้ม
สีส้ม
สีแดง
แดง แดงผสมน้ำเงินก็ได้แดงใช่ไหมคะ อ่ะแล้วแต่ความคิด
ม่วงสีขาว
ฮะ
สีม่วง
สีอะไร
สีม่วง
อ่าหนึ่งคนเป็นสีม่วง มีใครอีกไหมความคิดเห็น
ม่วง ดูสีฟ้า
สีอะไร สี
สีดำ
แดงผสมสีน้ำเงินกลายเป็นสี
ม่วง
อ่านายภูผาเป็นสีม่วง แล้วก็เป็นสีดำเหรอ อ่า เดี๋ยวลองดูผลการทดลอง
หนูเป็นสีฟ้า
แดงกับอะไรนะ
แดงกับน้ำเงิน
แดงกับน้ำเงิน
หนูม่วงหนูม่วง
หนูว่าหนูว่าเป็นสี
หนูว่าเป็นสีม่วง
ฟ้า
หนูได้เอ็มหนูว่าม่วง
ปึ๊บ แดง ใช้เสร็จ
อะไร
ไม่มันหมดแล้วนะ จนหมดแล้ว บีบ ปล่อย บีบ ปล่อย ก็อย่าจับโต๊ะลูก สีอะไรนะคะ น้ำเงิน
เงินกับแดง
บีบ ปล่อย
ปู
มันเยอะก็ไม่เป็นไร ปล่อยออกได้
หนูว่าสีฟ้าเลยหนูว่าสีม่วงสีดำสีม่วง
อ่ะ เราอยากให้มันสวยเราทำยังไง
เป่า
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 สีดำ
อาสาสมัครเป่าหนึ่งคน
หนูหนู
อ่า ผา ผาแรงดีหน่อย
หนู
คนอื่นถอยไปก่อน
หนู
ไม่เป็นไร ยัง ยังมีทดลองอีก
และพูดด้วย
เอาเลย เป่าเลย อีก อีก อีก
นี่ก็หูนี่ก็หัวหูหมาเลย
เป่าขึ้นทางนี้มั่ง เออ เป็นตามจินตนาการ เอา อ่า พอ พอ คนอื่นจะมาเป่าอีกไหม
หนูเป่าได้หนู
ข้าวหอม ข้าวหอม
หนู
เรียนข้าวหอมมา ข้าวหอมมา
ทำไม่ได้นะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมี มีอีกตั้งสามแผ่น เดี๋ยวทดลองอีก เป่าแรงๆค่ะ เออ แรงๆ มันจะได้กระจายเป็นดาวกระจายเลย
โอ้ดาวกระจายเลยเนื้อตุ๊
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวคุณจะทำให้ดู
หนูอยากทำอ่ะ
ถ้าเราอยากให้มันสวยเป็นกระจายไป เราต้องเป่าตรงจุดนี้ นี่ เป่าด้านข้างให้มันกระจายไปดาวกระจาย ถ้าเราเป่าที่เดิมมันจะไม่สวย
หนูสายเลยครูตาย
อ่ะ
จริงอ่ะ
ทีนี้ไปนั่งที่ สรุปแล้วสีแดงผสมสีน้ำเงินกลายเป็นสีอะไรเลย
น้ำเงิน
ฮะ
น้ำเงินสีม่วง
เออ สีม่วง สีม่วง
ตอบถูกนั่งลงไปถูกไม่ตอบถูกผู้ผาตอบม่วง
อ่ะโอเคตอบถูกต่อไป แดงกับเหลืองครูจะใช้กระดาษตรงริมนี้
ตอบถูก เอ้า แดงกับเหลืองไปแล้วเอาอีก
แดงกับเหลืองยัง อันนี้รอบอีกรอบหนึ่งลูก เราจะทำ
แดงกับเหลืองก็เป็นสีส้ม
แดงกับเหลือง อ้าว
เหลืองก็เป็นสีส้ม
ก็เราทำอีก ได้เหรอ ได้ไหม
ก็อยาก
อ่าทำเพื่อ
ก็อยาก
เราจะได้คุ้นชินกับอุปกรณ์
แล้วก็อยากทำอีกครู
อ่าเราจะได้ เดี๋ยวเราไปทำเองเราได้คุ้นชินกับอุปกรณ์ อ่าสีเหลืองกับสีแดงกับเหลืองนะแดง ขาขาเดี๋ยวครูขอผสมนิดนึงเพราะว่าแดงมันเหลือน้อยเดียว
แดง ใช่
เราครูขอเอามา
แดงมันไม่มีน้ำมันน้ำมีนิดเดียวอ่ะ
เออเออเออผสมนิดนึงเราก็เขี่ยๆออกมา เขี่ยๆออกมาแล้วก็แล้วบีบ
เพราะมันแห้งแล้ว
น้ำเหรอ ยกน้ำสิ
อีน้ำ เดี๋ยวโฟน้ำ
อืม
เยอะจัง เยอะมาก โอ้ใช่เยอะมาก
อ่ะเขี่ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ไม่ขึ้นมามันไม่ขึ้น วิสวยอ่ะ ถ้าแค่สีไม่ลงกับน้ำด้วย
สีแดงนะ
ขาสีผสมน้ำก็มันสวยไหม
อืม
มันจะสวยมันจะเป็นสีแดง
ไม่พูด
จะพูดเยอะได้สักหัว
เดี๋ยวตักให้นี่
กูตักเลยเหรอ
เออตักให้นี่ นั่งให้เรียบร้อยลูกนั่งให้เรียบร้อย
ขอโอ้เยอะมาก
อ่ะ แดงกับเหลืองอ่ะมาแดงอุ้ยมาเยอะเลย
แดงขอเอาตรงนี้ก็ได้นะ เหลือง
แดงมาแล้วใช้เสร็จก็มันยังเหลืออยู่เราจะสองนี่สองจุดสามจุดก็เปล่าไป เอาก็วาง
วิกลายเป็นสีชมพูเลยอะครู
อ่ะ แดงบวกเออแดงบวกอะไรนะเหลือง
เหลือง เหลือง
อ่าอันหมายที่มันเหลือง
หนูว่าสี
ขวาหน้าหน่อยดิ
สีส้ม
สีหน้าหน่อยดิ
ส้มส้มหนูว่าสีส้มสี
สีส้ม
อ่ะ
ส้ม
อาสาสมัคร
หนู หนู
ตรงนี้นะตรงนี้นะ
หนูหนู
มาเป่า
หนู
คนที่ยังไม่ได้มาเป่าโก้มา
หนู หนู
โก้กับพาวโก้กับพาว
ยังไม่ได้เป่าเลย หนูอะ
หนูเป่าเลยเนาะ
หนูอะ และหนูอะ
เป่าเลยค่ะพี่โก้ เป่าแบบคุณครูมนอ่ะ
หนูยังไม่ได้เป่าเลย
โอ้สวย โอเคเก่งมากพี่พาวเป่าอันนี้มาตรงนี้เลยพี่พาว
เรนโบ เฮ้ยเรนโบ
โก้สวย
เปิดไหมเรนโบ
โอ้สวยสวยค่ะสวยมากๆเลย
เหมือนมือเลยอ่ะ
เออ โอเค
ไม่ใครรู้เลยครูครับเหมือนรูปมือเลยครับ
ใช่ใช่สวยมากๆเลย
เหมือนรูปมือเลยอ่ะ
อ่ะ
ที่ทำเป่าใส่ลูกเลยใส่ลูก
ต่อไป เราจะเอาสี เหลืองกับน้ำเงินบ้าง อย่าให้มีสีนี้ติดนะบีบเลย
ต่อไปให้เลี้ยงกับน้ำเงินไปอีก
เออทดลองได้เห็นไหมล่ะ
ช่วยด้วยเด้อฉันดู
เราทดลองเพื่อความการใช้ของเรา
เฮ้ย
เราเด็ก
เธอไปไหน
ยังใช้ เราเรียกว่าตัวนี้ใช้ดูด
ไม่ช่วยไม่ช่วยครับแล้วน้ำเงินเขียว
เหลืองกับน้ำเงินเป็นอะไรดี
ฉันสามารถ
พี่ภูผา เดี๋ยวจะเชิญนะ
หนูอยากไป
สีเหลืองกับน้ำเงินเหลืองก่อน
เหลือง
อ่ะเดี๋ยวดูว่าใครจะบีบเป็น
โอ้
อ่ะพาพามาก่อนพาลองบีบสีเหลืองก่อน
ยหนูไม่ได้เลย
ใจเย็นๆโดยเฉพาะเรายังไม่เคยยังไม่ทำให้เป็นดูดสีเหลืองมา
แล้วก็แล้วก็บีบ แล้วก็แล้วก็บีบ ฉันบีบด้วยจุ่มแหละ แล้วก็บีบไม่ได้
หยดลงเลยกดบีบขึ้น
เอา
โอเคไม่เป็นไร
เรน เดียว หนูอยาก
อ่ะกลุ่มต่อไป
หนูอยาก
อ่ะอ่ะ พี่ทามยังไม่ได้ออกมาพี่ทามเขายังไม่ได้ออกมาเลย
แป๊บเดียว
อย่าดันโต๊ะลูกอย่าดันโต๊ะใจเย็นๆนั่งดีๆขา
หนูยังไม่ได้เลย
นั่งดีๆ สีอะไรนะ
น้ำเงิน
น้ำเงินน้ำเงินอยู่ไหน
น้ำเงินลูก
อ่าปีกแล้วเหมือนกันเออแล้วหยด
ไม่หลายคนปะ
หยดตรงเหลืองนั่นแหละ ไม่ใช่ไปจุ่มหยดลงไป
สีเขียว
อ่าลองเป่าดู หยดให้หมด นี่อืออือ
กลายเป็นหยดตรงนี้
กลายเป็นสีอะไรเมื่อกี้
เขีย
สีเขียวโอเคโอเค
ว หนูอยาก
อ่ะทีนี้ แบ่งกลุ่มได้เลยเชิญเลยค่ะใครจะอยู่ไปนั่งที่เลย
ผู้ค้าหนูอยู่อยู่กลุ่มคิตตี้
เดี๋ยวครูจะเอาอุปกรณ์ไปให้
คิตตี้
อ่ะข้อตกลงในการทำ
กลุ่มนี้ก่อน อยู่กลุ่มนี้ก่อน
กลุ่มนั้นเยอะไปนิดนึง มาแบ่งอยู่กลุ่มพี่ข้าวหอมปิดจมูกให้เรียบร้อย
ไอ้แซม ไปนู่น
อ่ะไอคิวปิดจมูกไปนั่งนั่ง
ไปนู่น ไปนู่น
นี่คิวนั่งเลยลูกนั่งเลย
ไปอยู่บนโต๊ะ
อ่า
ไปอยู่บนโต๊ะ
กลุ่มไหนพร้อม
มันเต็มแล้วเนี่ย
ข้อตกลงนะคะ
มันเต็มแล้วกูมัน
Listen ฟัง ไม่ทำเลอะเทอะ ต้องระมัดระวัง อ่ะกลุ่มนี้กลุ่มเรียกว่ากลุ่ม ตั้งชื่อกลุ่มสิเขาชื่อกลุ่มอะไร
เสีย
ฮะ
เสีย
กลุ่มเสืออ่ะกลุ่มนี้กลุ่มอะไร
คิตตี้คิตตี้
คิตตี้เหรอ
แมว
คิตตี้หรือแมว
เอาแมวก็ได้แมวก็ได้แมว
อ่ะแมวก็แมวกับเสือ อ่ะกลุ่มเสือ
แต่ว่า
อยากผสม
คิตตี้
สีอะไรกับสีอะไร
หนูอยากสีเหลืองหนูอยากแมวกับสีดำ
อ่ะเดี๋ยว ลองประชุมกันว่าใครจะเป็นหัวหน้าครูจะฟังหัวหน้าคนเดียวสี่คนนี้ประชุมกันใครจะเป็นหัวหน้าครูจะฟังหัวหน้าแค่คนเดียว
ดำ หนูจะเป็นหัวหน้า หนูจะเป็นหัวหน้าหนูจะเป็นหัวหน้า
คุยกันเอง คุยกันเองในกลุ่ม ได้ไหนไม่งั้นก็ออนไลน์ออก โอไนออกกันเอง
โอ้โน
ตัวในกลุ่ม
โอ้
จะเอาใครคิด เออถ้าคิดไม่ออกก็โอน้อยออกกันเลย
โอ้ไม่โอ้ไม่ โอ้ ตัวโต
ได้แล้วหัวหน้าทีมมาหาครูเด้อ
ไปไปไป โอ้ มันก็เป็นหัวหน้า
งั้นก็ไม่ต้องทำ ถ้าไม่ได้หัวหน้าแค่คนเดียวกันนั่นก็ไม่ต้องทำไป ไปตกลงกันให้ได้ ไม่รู้กลุ่มนั้นนะกลุ่มนี้เขาเอามาส่งตัวแทนมาคนนี้คือหัวหน้า ไปโอน้อยออกให้เข้าใจกันก่อนมาแค่คนเดียว
ไม่ไม่
ตกลงกันให้ได้ อ่ะหนูจะผสมสีอะไรกับสีอะไรดีคะ
โอ้ โอ้
อ่ะ เดี๋ยวเราเอาตามที่เราทดลองก่อนอันตะเกียเอาตามแม่สีก่อนแม่สีมีน้ำเงิน
โอ้ย โอ
มีเหลืองมีแดงเท่านั้น เอาสีอะไรผสมอะไร สีชมพูยังไม่มีนะคะมีแต่แม่สีก่อน
โอ้
เอาสีอะไรผสมสีอะไร
มาที่สุด เอา
อ่ากลุ่มนี้น้ำเงินกับแดง
กูยกไปเลยเหรอ
ยกไปเลย ยกหาถาดมาหนึ่งถาด กลุ่มเสือยังยังไม่ต้องมา
หยุด
ไม่รู้เรื่องยังมาสองคนอยู่
ไหนล่ะค่ะ
ไม่รู้เรื่อง ให้มาแค่คนเดียว
เฟกให้กระตังมาคนเดียวให้กระตังเขาให้กระตังชนะแล้ว
ให้มาแค่คนเดียว
แล้วก็ชนะ
ถ้าไม่รู้เรื่อง
กระตังครับ
ถ้าไม่รู้เรื่องนั่งลงไม่เป็นไร
กระตัง
เดี๋ยวครูจะจัดสีให้เอง อ่ะพี่พามานั่ง
เ
กลุ่มนี้หัวหน้าทีมเขาบอกว่าจะผสมสีอะไรนะคะ หัวหน้าทีม
แดงกับน้ำเงิน
แดงกับน้ำเงินนะ เหลืองห้ามอย่ายุ่งนะ
โอ
อ่ะพี่ก็หอมไปหาถาดมาอีกอันหนึ่ง
วัน ไอเฟซเขาให้มาทำเลยเฟซเปล่าๆพี่เฟซสีใครใครบอกว่า
ไม่มีใครค่ะ
เอาถ่ายที่ดีๆ
ถาดอันนั้นแหละมันไม่มีแล้วมัน ผู้ชายก็หาถาดมาสองใบเหมือนกัน
พี่เป็นคนทำก่อนนะ มันจะเยอะเดี๋ยวไม่
หัวหน้าทำก่อนก็ได้
มันเยอะไม่ใช่ค่ะ
อ่ะรีบทำเดี๋ยวจะได้เอาให้กลุ่มนั้นเย็น
ไม่
แดงกับเหลืองนะอย่าลืม
ไม่ต้องเอามาแล้ว ไม่ต้องเอามาแล้ว แดงกับน้ำเงิน
แดงกับน้ำเงินก็เอาแค่สองสี
โอ้ยขาวฉันอยากจิ้มมากมันดื้อ
เดี๋ยวก็ล้างอันนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนกันจิ้มลูกกลุ่มเดียวกัน แดงกับน้ำเงินนะ
อยากจิ้มอะไรสิโอ้ยไม่เห็นเนี่ย จิ้มได้เหรอ จิ้มตรง
อ่ะเตรียมค่ะ อ่ะตามมาเอากระดาษ
ใครเป็นสีอะไรสีแดง ไม่
สีม่วงเต่าอ่ะ
ได้เอาได้เอา ไม่แต่เอาก่อนเนี่ยสีม่วง
ไป ไปนั่งลง
ไม่ชอบชอบเป็นสีแดง
อ่ะสวยสวย
โอ้สีม่วงอยากส่งหาให้เบลทำก่อน
อ่ะกลุ่มนั้นจะเอาสีอะไรผสมสีอะไรแม่สี
หนูเอาหนูเอาสีเหลืองผสมสีแดง
เหลืองกับแดง โอเค
ไม่ต้องทำไม่ต้องทำนะ
เหลืองกับแดง
เลโก้ไม่ได้ทำสีเขียวเอาหนูไหนเอาสีเอาน้ำออกก่อนครู
เหลืองกับแดง
ครู
เอา
ครูก็เอาสีม่วง
ของตกเก็บในลูกของตกเก็บหน่อย
ครูก็เอาสีม่วงอะ เอาสีม่วง ก็เอาสีแดงกับ
อ่ะฟังหัวหน้าทีมครู
ดูเบีย
ครูรู้ละให้นายสตางค์เป็นหัวหน้าทีมจะรู้เรื่องกว่า
มันต้องบีบมันต้องบีบ เออเอองั้นแหละ
คนอื่นถ้าจะไม่ค่อยรู้เรื่อง
เอาสีฟ้า บีบเยอะๆดิเยอะ
อ่ะ
เอาเอาน้ำเงินตาม
ให้หัวหน้าทีมสตางค์เป็นคนทำ
บีบ เออ
แดงกับเหลืองเหรอ
เฮ้ยเราจะทำ
อ่ะกลุ่มนี้แดงกับเหลือง แดงผสมเหลืองเป็นสีอะไร
แม่เดี๋ยวก่อนบีบเอออย่างนี้แหละส้มสีออกเอา
อ่าไม่รู้ลองทดลองดูเดี๋ยวครูเอาที่หยดเดี๋ยวให้เอามือออกก่อน
เอาเลย เออช่างมันเถอะ
ให้หัวหน้าทีมเป็นคนทำก่อน อ่ะ ให้เขายืมนะอันเนี้ย
ก็สี
แล้วก็ล้าง ใช้อันเดียวเดี๋ยวล้าง
สีแดงกับ
ทำไมไม่ล้างก่อนเห็นไหมสีแดงหยดลงไปสีเหลืองเลยต้องล้างก่อน
สี กับ กับสีฟ้ากับสีฟ้า
เดี๋ยวครูเอาที่ล้างให้
ขอฟ้า มีไฟ มีไฟ
อย่าลืมล้างก่อนนะ ผสมสีมันจะไปผสม
โอเค
อ่ะดูดเลย อย่าจับนะจะคว่ำ
อยากทำแดงกับแดงกับเหลืองสีแดงดูเลยมันหนึ่งเลย แดงไปไป
อ่ะค่อยๆทำ
อยากทำมีสองอันไม่ใช่หรอ
เปลี่ยนกันได้เปลี่ยนกันได้
สีแดงเออมันมีสองอันไม่ใช่หรอมันอยู่ไหน ก็อยู่ที่กู แดงกับสี
อ่ะเพื่อนก็ยืมไปแล้วก็ใช้อันนั้นแล้วก็ล้าง
ล่าง เปล่าก็สี
ถ้าจะหยดสีอันต่อไปก็ล้าง
เหลืองกับเปล่าแล้วเธอเป็นคน ครูขามันใกล้จะหมดแล้วสีเหลือง
ไม่เป็นไร
บอกไปแล้ว
ไม่เป็นไร
เปล่าก่อน โอ้ย
หยดได้เลย
มาเดี๋ยวก็มีก็สีแดงกับ
บีบบีบ
สีฟ้า
บีบครึ่ง
เอาไป ไป
อ่าหยดลงไป
ไป
อ่า แล้วให้เพื่อนเป่าก็ได้
หนูหนู สี
ตามใจหัวหน้าเขาจะเอาใคร
เป่าเป่าเป่า สีแดง ครูห้ามเป่า
อ่าอ่าโอเค
ครูต่อไปทำบ้าง
โอเคค่ะ
ห้ามห้ามเป่าแรง
โอเคค่ะ
ห้ามเป่าแรงจะเอา
กลับมานั่งที่ค่ะ วางวางของทุกอย่างค่ะ
สีแดงกับสีเหลือง สีแดงกับสีเหลืองนะ
ลมเพ ลมพัด
โอ้
โบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร
ยังไม่ได้ทำ
ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ให้มานั่งก่อนเดี๋ยวเราจะสรุปกันก่อน
เบอร์สามก็อยู่ตรงเบอร์สามเบอร์สี่ก็อยู่ตรง
พอดีหมดเวลาแล้วน้องมาตามไปกินข้าวนั่งก่อนเปรมมานั่งก่อน
เอา
อ่ะมันหมดเวลาไม่เป็นไร
จริง จริงจริงจริง
เดี๋ยวตอนเย็นไม่งั้นก็พรุ่งนี้เราทำเอาสรุปว่าสรุปก่อน นั่งสิครับ
สี่
สรุปกลุ่มเรา
สีเหลืองแล้ว
แดงผสมเหลืองได้สีอะไร
ส้ม
สีส้ม แล้วเรา แดงผสมน้ำเงินได้สีอะไรคะ
แดง ม่วง
อ่า นั่งที่ให้เรียบร้อย
ครูหนูทำแล้วนะ
นั่งที่ให้เรียบร้อยเดี๋ยวตอน
ข้าวยังไม่ได้ทำ
เราสามารถทำได้อีกไม่ต้องเป็นห่วงทำตอนเย็นก็ได้
ครูขาของหนูแดงกับเหลือง
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า
โอ้ยเห็นแดงด้วย
วันนี้หมดเวลาโบกมือ bye bye
โอ้ยหนู
อ่ะ
พ่อครูอันนี้มันแห้งมันเป็นสีเขียวเข้มเลย